ไหนเต้นฉลองหน่อยค่ะมาเต้นฉลองตรงนี้ค่ะไปเริ่มสามสองหนึ่งตืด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 เออตืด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 อย่าอย่าทำลูกฉันลูกฉันเต้นให้เธอดูนะเป็นบุญตาแค่ไหนเธอจ้องจะมาทำลูกฉันจะรู้นะตืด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 เราแค่เปิดคอนเสิร์ตกันเองอ่ะคุณน้า ทำไมคุณน้าทำอย่างนี้ล่ะก็เราเต้นโชว์ของเขาเพราะเราคืออะไรบางกอกคณิกา นี่คือสาวงามแห่งหอบุพชาติเราก็ต้องมาทำการแสดงโชว์ไง <laughs> เต้นเมลอนให้ดูหน่อยไง เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยไปไปไปเราไปเต้นเมลอนโชว์เขาหน่อยเร็วมานี่มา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 เต้นมาเต้นเออ เฮ้ยอย่า ไหนบอกให้เต้นโชว์ไง ผูกมิตร <laughs> เข้ามาผูกมิตรกับท่านนะเนี่ยรู้ป่ะข้าน่ะเป็นสาวงามมาจากหอบุพชาตินะ
And his name is John C.
ศึกเริ่มแล้วค่ะคุณน้าคุณน้าศึกมันเริ่ม มิสแกน มิสแกน เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วรอบนี้ข้าเอาจริง ข้าเอาจริงอ่ะเนี่ยข้ามาให้ใส่ แล้วข้าก็เอาจริง <laughs> เอาดิพอศึกแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว ข้าคือสาวงามจากหอบุพชาติ นี่แหละเจอ เจอเล่ห์เหลี่ยมมายาข้าเข้าไปอ่ะท่านไม่ทันเสน่ห์มารยาหญิงของข้าหรอกนะ <laughs> ไม่ได้มุสาวาท ข้าคือสาวงามเสกหอบุพชาติข้าไม่ต้อนรับบุคคลที่ใช้แรงและกำลังข้ารับแต่ชายที่มีความอ่อนโยนบอบบางต่อโยนีของข้าเท่านั้นหากโยนีของข้าถูกกระทำชำเราด้วยความรุนแรงแล้วมีทั้งด้านของเลือดไหลแล้วก็ข้ารับไม่ได้จริงๆอยากกระทำชำเราโยนีข้ารุนแรงปานฉะนั้นการที่ท่านพี่เนี่ยใช้แรงมันจะทำให้ข้าเนี่ยเจ็บโยนีเข้าใจไหมข้าไม่ต้องการให้โยนีของข้าแปดเปื้อนไปด้วยแบบแรงอันสั่นสะเทือนมากหลาย เข้าใจไหมโอ้เจ็บกับคุณนะเออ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 ว้าวเยอะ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 เออไปเออไปไปไปเยอะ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 ไปเยอะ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 แอะแห่เยอะเยอะแยะแยะแอะเออเฮ้อ <laughs> อย่างเงี้ยแหละค่ะธรรมดาคนเราอ่ะบางช่วงจังหวะชีวิตเนี่ยมันก็จะเป็นมิตรกัน แล้วมันก็จะเป็นศัตรูกันระวังนะคะระวังระวังนะคะนี่ค่ะระวังระวังนะคะระวังนะคะเอ อแตกหมดนะคะนี่ค่ะโยแอะแห่โยโยโยแอะแห่โอโยระวังค่ะอย่าระวังค่ะระวังโดนดึงนะคะระวังนะคะระวังนะคะโยแอะแห่โยค่ะล้างเสียล้างไปแล้วนะคะโอ้ยเพื่อนเข้าค่ะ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  เพื่อนเข้าค่ะเพื่อนเข้าค่ะเพื่อนเข้าค่ะขอสุดค่ะขอสุดค่ะสุดกว่านี้ค่ะโอเคค่ะดีมากค่ะดีมากค่ะสาวๆจากหอบุพชาติโยแอะแห่โยยิงเลยค่ะเดี๋ยวแทงกีฟให้ค่ะมาค่ะ เต้นเต้นไม่เต้นแล้วค่ะไปแล้วค่ะสาวๆจากหอบุพชาติวันนี้ทำงานหนักแล้วค่ะขออนุญาตลากลับหอบุพชาติก่อนนะคะ พอดีว่าวันนี้ทำงานหนักแล้วค่ะอยู่หอบุพชาติอุ้ยรับไม่หวาดไม่ไหวเลย ก็เลยแบบว่าขออนุญาตกลับไปพักผ่อนโยนีก่อนนะคะโยนีเปื่อยไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ ทั้งเต้นทั้งอะไรโยแอะแห่โยโยโอแห่แห่โอโยไปหมดแล้วนี่คือสาวงามจากหอบุพชาติข้าคือแม่กุหลาบ เน่า <laughs> อย่าไปเป็นกุหลาบเหมือนอิงฟ้าเลยนะทำให้อิงฟ้าแบบแปดเพื่อน นะเราเป็นได้แค่กุหลาบเน่านี่แหละ <laughs> นะสภาพ
บูรพารสมิงพระพุทธคุณังบูรพารสมิงพระธรรมเมตังบูรพารสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร